พูดถึงแหล่งโบราณคดีนะครับหลายๆคนอาจจะนึกถึงสถานที่ท่องเที่ยวนะครับทั้งที่จริงๆแล้วแหล่งโบราณคดีนั้นมีความสำคัญทั้งในเชิงประวัติศาสตร์และก็ในเชิงจิตใจนะครับที่เราอาจจะยังไม่รู้จักหรือไม่คุ้นหูก็ได้นะครับวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปรับชมบรรยากาศการขุดซากโบราณวัตถุนะครับที่บ้านโนนสูงรวมทั้งไปรับชมความหลากหลายที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมายและไปเรียนรู้ที่แหล่งโบราณคดีบ้านปราสาทนะครับไปดูกันนะครับว่าทั้ง3แหล่งนี้มีความสัมพันธ์กันอย่างไรและก็มีความสำคัญต่อวิถีชีวิตของคนในชุมชนอย่างไรเชิญครับ
คนต้นคิด
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่แหล่งโบราณคดีที่สำคัญอีกที่หนึ่งเลยนะครับในจังหวัดโคราชของเราเนี่ย นั่นคือแหล่งโบราณคดีบ้านปราสาทครับ เดี๋ยวเราจะไปศึกษาดูว่ามันจะมีความเหมือนหรือความแตกต่างยังไงกับที่บ้านโนนวัดครับ ครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่กับพี่หนึ่งนะครับที่เป็นนักโบราณคดีนะครับพี่หนึ่งครับผมถามนิดนึงว่าสิ่งที่ขุดพบในบ้านปราสาทเนี่ยครับมีอะไรบ้างครับพี่
ก็ตอนนี้บ้านปราสาทเราจะจัดแสดง3หลุมนะคะหลุมที่1ที่เรายืนอยู่ตรงนี้จะเป็นหลุมที่ใหญ่ที่สุดนะคะแล้วก็
ครับ ฮะ
พบหลักฐานของประเพณีการฝังศพนะคะ
อืม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราจะพบ2สมัยด้วยกันในสมัยสำริดแล้วก็เหล็กซึ่งกำหนดอายุได้ประมาณถ้าสำริดเนี่ยก็ประมาณ 3,500 ปีถึง 2,500 ปีมาแล้ว
ฮะ
ส่วนเหล็กนี่ก็ 2,500 ปีถึง 1,500 ปีมาแล้วนะคะแล้วก็พบภาชนะที่ทุกคนอาจจะเคยได้ยินการภาชนะแบบปากแตรนะคะก็เป็นภาชนะเป็นทรงกลมแล้วก็
ครับ อืม
คอคอดปากผายลักษณะคล้ายปากแตร
แล้วมันมีความเหมือนหรือว่าแตกต่างไงกับของที่บ้านโนนวัดนะครับพี่
ในสมัยเหล็กและสำริดเนี่ยค่ะของภาคอีสานเนี่ยเราจะเจอกระจายอยู่นะคะ ชุมชนบ้านทานภาษาแห่งนี้ก็น่าจะเป็นชุมชนอีกชุมชนหนึ่งที่อยู่ใกล้เคียงกับบ้านนนวัดซึ่งมันอยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่นะคะซึ่งที่นนวัดเนี่ยก็จะพบตั้งแต่หินใหม่ซึ่งเก่ากว่าที่นี่นะคะหินใหม่เก่ากว่าแล้วก็เลื่อยลงไปจนถึงสมัยเหล็กนะคะแล้วก็
อืม อืมฮะฮะฮะ ครับ
ใน พบการใช้พื้นที่จนถึงปัจจุบันนะคะ
อืม
อาจจะเป็นได้ว่า2อันนี้อาจจะเป็นชุมชนในพื้นที่ของภาคอีสานที่อาจจะมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันได้ในอดีต
ตัวที่เราเจอนี่คือก็มีบ้างที่เหมือนกันใช่ไหมครับ
มีค่ะมีค่ะตัวภาชนะดินเผาที่นี่ก็เจอที่นวัดก็เจอก็มีคล้ายกันก็มีค่ะ
ครับคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่ามีความเชื่อมโยงกันอย่างแน่นอนนะครับงั้นวันนี้ขอขอบคุณพี่หนึ่งมากนะครับครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
ตลอดระยะเวลากว่า 40 ปีที่ผ่านมาค่ะ สำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติได้อนุญาตให้นักวิจัยชาวต่างชาติเข้ามาทำการวิจัยในประเทศไทยเป็นจำนวนมากค่ะ โดยได้รับการสนับสนุนจากกรมศิลปากร ที่เล็งเห็นว่าการวิจัยด้านโบราณคดีมีบทบาทสำคัญต่อทั้งประเทศและนานาประเทศค่ะ ความรู้ที่ได้จากการขุดค้นแหล่งโบราณคดีต่างๆในประเทศไทย มีส่วนช่วยในการกำหนดทิศทางการวิจัยทั้งในประเทศและต่างประเทศต่อไปในอนาคตได้อย่างมากเลยทีเดียวละค่ะ
คุณผู้ชมครับ การสัมมนาครั้งนี้สร้างประสบการณ์ดีๆด้านโบราณคดีให้กับผมมากเลยทีเดียวนะครับ แต่ตอนนี้ผมขอตัวกลับบ้านก่อนละกัน เพราะว่าเมื่อคืนนี้ผมฝันว่า หลังบ้านผมเนี่ยนะครับ มีขุมทรัพย์โบราณคดีอยู่หลังบ้าน ตอนนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ